วันนี้คนที่บ้านอยากกินต้มปลาร้าขนุน ก็จัดเลยสิคะรออะไรก่อนอื่นก็เตรียมวัตถุดิบหลักๆก่อนก็มีหมูสามชั้นนะห้าร้อยกรัมแล้วก็ขนุนดิบอีกห้าร้อยกรัมขนุนหั่นไว้แต่พอดีคำเลยนะคะ แล้วก็เครื่องแกงก็จะมีห้าอย่างหลักๆนะ แต่ว่าเราใช้สามอย่างก่อนก็จะมีกระชายตะไคร้แล้วก็หอมแดงเราใช้อย่างละหนึ่งกำมือเอามาโขลกรวมกันเสร็จแล้วเอาไปเคี่ยวกับหางกะทิก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หมูกับขนุนลงไปเลย ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะจนกว่าหมูกับ ขนุนเนี่ยจะสุกเติมพริกแห้งลงไปนะคะเราใช้พริกแห้งประมาณสิบเม็ดเสร็จแล้วเนี่ยเติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดนึงค่ะเพื่อไม่ให้มันแห้งจนเกินไปตั้งไฟกลางนะคะคนไปเรื่อยๆก่อน รอจนกว่าหมูจะสุกดีเสร็จแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้าเราจะไม่ใช้ปลาร้าจริงๆนะเราใช้ปลาร้าขวดเลยมันง่ายดีสะดวกด้วย แล้วก็เติมกะทิกล่องลงไปห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เติม น้ำตาลปี๊บ อาหารไทยๆเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะเพื่อเพิ่มความหวานเค็มลงไปเราใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคนไปเรื่อยๆจนหมู แล้วก็ทุกอย่างสุกดีโรยใบมะกรูดเสร็จแล้วก็กินได้เลยจ้า